วันนี้วันนี้เจอตลก
เมื่อกี้บอก
รุ่นโบราณมากคนหนึ่งครับก็เลยต้องขออนุญาตเก็บ
ตกลงกันยังไงเนี่ย
เก็บมุกโบราณไว้คนนั้นก็คือนักกลิ่นดอกพิกุลครับนักกลิ่นสวัสดีครับนักกลิ่น นักกลิ่นดอกพิกุลใช่ไหม
สวัสดีครับผมเองครับเด๋อดอกสะเดาครับ
ตลกโบราณเหรอ
ตลกโบราณนี่คนครับ
โน้นน้องโบราณ
นักคุยนักคุยเชิญยิ้ม
นักกล้วยครับ กล้วยพ่อมึง
อันนี้
กินแล้วกินแล้ว
อันนี้เจ้าของเจ้าของสโลแกนยืนเฉยๆจะให้ตังค์ใช่ไหม
ครับผม
มันมาจากไง
คือมันมันมันสาเหตุ <laughs> เพราะว่ามันเล่นไม่ขำก็คือตอนนั้นมีพี่เป็ดพี่โน้ตพี่หนุ่ม
โอ้โหตัวแรง
เออคุณอ้วน
โอ้โหตัวแรงหมดเลย
เนี่ยตัวเนี้ยคือเขาอยู่กันอยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่กันสี่คน เขาหาทุกตัวไอเราเพิ่งเข้าไปใหม่อ่ะเราเข้าไปใหม่เล่นอะไรคนดูก็หน้าเหลอ พอพูดอะไรไปคนดูมันก็นั่งหน้าเหลอนั่งหน้าเหลอเงี้ยพี่โน้ตเขาคงรำคาญนะ เขาบอกไอ้ฝืดมึงอยู่เฉยๆเล่นที่อะไรก็ฝืดตลอด เลยกลายไปได้ฝืดมาตลอดเลยนะ เออกลายไปได้ฝืดไอ้ฝืดมาตลอด
แต่นั่นเลยก็มีมีพื้นฐานลิเกนี่ฮะ
ก็ลิเกครับเป็นตัวโกง
เป็นตัวโกงไอ้นั้นลืมลืมยัง
ลืมหมดแล้ว
เรามีเราก็มีนี่ตัวอะไรตัวอะไร
สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย
เขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอก
ตัวโกงเจอพระเอก
เออไม่ไม่จำไม่ได้แล้ว ลืมหมดแล้ว
คุณแก้ว ให้สาเหตุที่ได้เป็นพระเอกว่าเป็นลูกหัวหน้าคณะ เด็กเส้นครับ
ไม่ไม่ได้เป็นแล้ว
เขาอยู่ในชุดคมขำลูกพ่อขุน
อ๋อ
คมขำลูกพ่อขุนพี่ชายเนี่ยพี่ชายน้องชายน้องชายคมขำลูกพ่อขุน
ตามดูรู้จักด้วย
เออรู้จักเลยรู้จักทั้งโคตร โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่สมัยก่อนอย่าให้มันเมานะ ถ้ามันเมานี่มันกอดอกไม่ได้อ่ะ
เดินแทะต้นมะม่วง
เออคนบ้าอะไรนะก็กอดอกอย่างเงี้ยเออแต่พอเมาแล้วกอดแล้วมันหลุด กอดแล้วหลุดอย่างเงี้ย
จำจำอาจารย์จำอาจารย์เพชรโพธิ์ทอง อยู่พี่เด้อ โอ้ย
จำได้ตะกล้วยเล่นเป็น พม่าแล้วผีมาแล้วเมาอ่ะ
มาไปไม่ไป
นะหมดตะกล้วยอย่างเงี้ยมือล้วงหลุดล้วงหลุด
ไม่ได้แล้วแล้วเมา เมาเมาแล้วใจดีนะเออใครขออะไรให้หมด ขอรองเท้าให้รองเท้าไปเจอลิเกเขาสงสาร สงสารเขาขอเขาบอกเสื้อสวยเอามึงชอบเหรอชอบถอดเสื้อให้เลยเมา สร้อยสร้อยสร้อยทั้งเส้นอะสร้อยห้าบาทนะ สร้อยทองห้าบาทถอดให้เขาเฉยเลย
ทองแท้
ทองแท้ครับ ถอดให้เขาเลย
นี่เมื่อไหร่เมาจะได้ขอเมีย
โอ้ยถ้าเมียนี่ไม่ต้องเมาขอได้เลย
พรุ่งนี้ไปเลยที่บ้าน เซ็นสัญญาไปเลยดีกว่า
กำลังเมาเลยไม่เมากูก็จะเมาให้
จะเมาแต่เช้าเลย
รอ
คือคือกลายเป็นขี้เมาใจดีขี้เมาใจดีเวลาเขาเมาเขาจะใจดี
ไม่เราเป็นอย่างนี้เราเราเคยอยู่โรงลิเกเราบากใช่ไหมเราก็เราก็เห็นว่าพวกยังลำบากเราก็พอมีอันจะกินหน่อยสมัยนั้นเราก็สงสาร มันมาจากใจนะผมเป็นคนใจดีนะ
ต้องถามพี่ว่าพี่ว่าไงพี่ตามตามเอาคืนบ่อยไหม
บ่อยมาก
คือสร้อยเส้นนั้นเขาก็เอาคืน
ไม่บางทีไม่ต้องตามไปไปเอาคืนไอ้พวกเด็กๆก็แหละมันเอามาคืนให้ มันเอามาคืนให้มันสงสาร
เออ
<laughs> สงสาร
ถุงถุงเท้ายังถอดให้เลยถุงเท้าถุงเท้าเลอะๆเสื้อเหลือเหลือกางเกงตัวเดียวกลับบ้าน
เงาเหรอ
นี่คือเรื่องจริงเรื่องจริง
ซึ่งแบบชินแล้วตอนนั้นชินแล้ว
ชินแล้วชินแล้วแต่ตอนนี้เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกเมาใช่ไหม <laughs> ดีแล้ว
เลิกเมา
เลิกมานานแล้วครับเลิกมานานแล้วเพื่อสุขภาพครับ
เลิกด้วยเออ อืม
ปัจจุบันนี้เป็นคนดีคนคนดีทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวไม่ได้บวชอย่างเดียวแค่นั้น
ก็เมื่อกี้ยังพกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วตอนสมเด็จย่านี่
แล้วบอกอ่อนกว่าผม
บวชบวชสมเด็จ
บวช
ห้าปี
หมายหมายถึงหมายถึง
แล้ว บวชเอง
ถ้าถ้านิสัยอะ
ไปชักตัวเองยังลืมแล้วบอกอ่อนกว่าผมห้าปี
คือถ้าจะเป็นพระอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วงานสมาคมเราเมื่อไหร่จัดมั่งเนี่ย
จะจะบ้า จะบ้าเลยจะให้จัดงานสมาคมโธ่เหตุการณ์อย่างนี้โธ่
เออโทษ
โครงการตั้งใจนะนายกเขาตั้งใจเขาจะเปิดสมาคม
อืม
แล้วตอนนี้คือพอพอเปิดสมาคมเลี้ยงงานเปิดสมาคมอย่างเงี้ย คือ มีตัวเงินมาแล้ว ตัวเงินที่ที่เขาจะเอามาให้อ่ะคน
ตัวตัวตัวทองมาตัวทองมาด้วยว่ะตัว
เรียกตัวทองอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่มีตัวทองอ่ะ
เงินมาด้วย
มีมีตัวเงินอย่างเดียวคือตัวเงินเนี่ยคือคือคือทางลูกศิษย์ของหลวงปู่แพ้ว ของหลวงปู่แพ้วที่วัดลางหมันคือเขาร่วมบริจาคให้กับสมาคมแล้ว
อืม
เออ
อย่างน้อยๆก็ต้องมีสี่ห้าแสนแล้ว
ได้แล้วจัดได้แล้ว
อ่าฮะนี่ไอวิทย์เขามา
อืม
วิทย์ไปแล้ว
วิดไปแล้ววิดจัดวิดจัดไปแล้ว
วิทย์ไปแล้ว ครับผมเลยไม่ได้อะไรเลยไงก็เลยจัดจัดไม่ได้
เดี๋ยว เออเดี๋ยวรอ
แล้วอย่างอย่างนั้นเลยเจอคณะพี่เด๋อเนี่ย จำมุกอะไรก็ได้บ้าง
โอ้ยมุกพี่เด๋อมุกพี่เด๋อมีเยอะ
เราไปแอบจำไหม
แอบจำด้วยก็ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ของเขา
อะไร
ไอ้อะไรนะไฟฟ้าแล้วมันมาจากไหนอะมันมาตามสายของมันนะสิเนี่ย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 
จำจำได้ไหม
ได้
ว่าไงว่าไง อ๋อ
ไฟฟ้ามันมันดี
เออ
มันมีแม่เหล็กกองแดงหมุนแข่งกันมันช่วยกันผลักช่วยกันดันมันทำอย่างนั้นมันทำอย่างนี้เอจ้า
นี่นี่คือของเขาของเขาถอยหน่อยถอยหน่อยฉันจะปล่อยลม
อืม
เชิญปล่อยเชิญปล่อยฉันจะคอยดม อะไรนะกลิ่นมันไม่โสภาเดี๋ยวจะด่าผม ถ้างั้นคุณก็ควรปล่อยทวนลม
ว่าไง
เออจำไม่ได้แล้วมันจำได้
นี่นี่นี่ของเขาของเขาของเขา
นักกล้วยแล้วแล้วมุกของนักกล้วยอ่ะ
โอ้ยนักกล้วยนัก
เขาเป็นเขาเป็นตัวไหน
นักกล้วยนี่เมื่อสมัยก่อนเขากลัวสับปะรด
เฮ้ยเหรอ
อ่าตอนอยู่กับโน้ตเชิญยิ้มนี่เห็นลูกสับปะรดนี่ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
สับปะรดนี่เขาเห็นเขาเต้นใหญ่เลยนะ
กลัววิ่งหนี
กลัวไม่ไม่ไม่ใช่กลัววิ่งหนีกลัวแบบกลัวแบบเต้นใหญ่แบบเต้นแบบชักอย่างนี้
มันฟลุก มันฟลุกมันฟลุกตอนนั้น
ไม่กลัวยังไง
ตอนนั้นเพลงของวสันต์สนีดังใช่ไหม
อ่า
อยากลองเป็นสับปะรดดูสิ
แต่รถแต่ทีเออ
แต่บางเผื่อบางทีอาจจะดีกว่ามังคุดอะไรเงี้ย
อ่า
พี่โน้ตเขาเอามามามาหล่อแล้วก็เต้นเต้นอะไรเงี้ยเออมันกลายเป็นฟุกไปฟุกแล้วเออคนขำ
อ่า อืม
สมัยก่อนเล่นยากเล่นง่ายตลกเลยแต่เดี๋ยวนี้เล่นยากนะ
อ่า
เล่นยากมากมันรู้ทันหมดแล้วคนดูรู้ทันหมดแล้ว
ใช่
มันรู้หมดแล้ว
ไปไปไปช่วยแม่งจดแต้มน้ำมีไปนะมุกพี่เด๋อครับ
<laughs>
ผมนะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำจำมุกรุ่นเก่ามาใช้ทีนี้คนรุ่นเก่าแล้วจะจำมุกเด็กใหม่ๆเนี่ยแล้วมาดัดแปลงบ้างล่ะ
อ่า
ไม่ใช่
เอามาใช้เอามาดัดแปลงบ้างล่ะ
เอามาดัดแปลงได้
อย่าว่าโอ้ยตลกเก่าเอามุกของผมไม่เล่นไม่ได้นะ
เอามึงเอากูไปเยอะแล้ว
ผัดกันจำผัด ผัดกันจำ
ก็ตลกมันก็ครูพักรักจำอยู่แล้ว
ก็ทีนี้เราคุณพักรักจำมันบ้าง
มันก็จำกันไปจำกันมาไง
นั่นเลย
ฮะ
ที่แรกจำได้ไหมเอ้ยเลขึ้นเวที
ที่แรกรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ
ที่ไหน
ซ่องกะหรี่
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยที่แรกเลยรู้สึกจะเป็นเอ่อเอ่อแถวอะไรนะ แถว เขาเขาเรียกอะไรแม่พลอย
โอ้โหที่ยากซะด้วย
แม่พลอยขึ้นที่แรก
สี่แผ่นดิน
แล้วที่ โอ้โหแล้วที่ยากซะด้วย
แม่พลอยแล้วปล่อยไปนั่งเงียบคนดูนั่งหน้าเลย
แถวเยาวแถวเยาวราชอะ
แล้วผม
แม่พลอยอ่ะโอ้เล่นอะไรก็ไม่ขำ
ที่ยากเลยที่เล่น
ช่วงนี้ช่วงนี้พบกับทีมงานของเชิญยิ้มครับเฮ้ แล้วแม่งก็จ้วงยิงยงว่างอยู่
คนจีนทั้งนั้น
เออคุยคุยไม่รู้เรื่อง พอเล่นจบแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่
นักร้องยังจีนเลยที่นั่น นักร้องยังเป็นคนจีน
ไม่ได้ดูพวกกูเลย เออ
เล่นยากมากอะ
ดูเล่นยาก
ยากมากเลย
โอ้ทำไม่ยากมาก
คนจีนไงคนจีนนักร้องยังเป็นคนจีน
เออจีนหมดอะ
แต่ส่วนผมเนี่ยเนี่ยที่แรกก็ต้องนี่แทนพี่เด๋อเลยจำได้
อืม
ที่บาร์โลบี้
รู้ไหมอ่า
โลบี้เพชรบุรีตัดใหม่นะโอ้โหกว่าจะขึ้นเล่นนี่ เยี่ยวประมาณห้าครั้งครับไซไซ
ใหม่ๆไซจริงๆเลย
เออใช่
ตอนนั้นอยู่คณะอะไรคณะอะไร
อันนี้เพชรโพธิ์ทอง แล้วแล้วพี่เด๋อให้ไปแทนเขาว่าเขาเขาอิ่มแล้วไงสมัยนั้นเขากำลังเปรี้ยง
อ่า โอ้ยพี่เด๋อจะใจดี
ว่าแบบ
ใจดี
เล่นเหนื่อยแล้วเราบอกกูพอแล้ว
แต่ผมไม่แต่ไม่ถอดถุงเท้าให้หรอก
พอกัน แล้วก็เขาก็ไม่ไปไหนก็เดินจีบนักร้องกันอยู่ในนั้นทั้งคณะแล้วคิดดูเราคนใหม่แล้วโอ้โหรุ่นรุ่นผู้ใหญ่ทั้งนั้นมานั่งดูอยู่
เออ เออ
มันก็หมู
เหมือนเข้าห้องสอบไปนะจะผ่านไม่ผ่านเลย
เหมือนเข้าห้องสอบเลยเออมีมีได้
มันท้าทายความสามารถ
ถูกต้องได้สองได้สองขำวันนั้น
ใช่ไหมล่ะ
อืม จำ
พอได้อยู่พอได้อยู่นะพอได้อยู่
พอได้อยู่นะ มุกตาหยีแล้วมุกอะไร
โอ้จำไม่ได้แล้วละมุก แล้วอาจารย์เพชรก็เมาอ่ะคิดดูหัวหน้าคณะก็เมา มาตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ แล้วเราจะเอาสมาธิไหนแต่ว่าอาศัยว่า
ดีใจว่ามีงานอ่ะ
ใช่
พี่เด๋อ ตอนที่พี่เด๋อให้ทีมน้องๆไปแทนเพราะพี่เด๋อใจดีไงพี่เด๋อไปดูไหมไปแอบดูไหม
นะ ไม่เยอะ
แอบดูน้องๆหรือว่าปล่อยช่างมัน
จะช่างมันจะไปดูมันทำไมอ่ะไปกดดันมันทำไมอ่ะ
อืม
ไม่ดูแต่เดินอยู่ในในในร้านอ่ะ
เราก็เดิน เชียร์แขก
อย่างคณะ
คณะเนี้ย
เชิญเชิญยิ้มเนี่ยพี่ พี่เด๋อเห็นมุมอะไรที่เฮ้ยคณะเนี้ยแม่งมีมีแววเออ
ก็แต่ก่อนนี้แต่ละตัวมันก็ อยากจะไอ้นั่นแสดงทั้งนั้น
พี่โกเรียก
อ่ะไป นี่คือน้าปลายบิ๊กโจ๊กแบบคนนี้ สวัสดีครับน้าปลายครับ
ใช่ เพื่อนกันเพื่อนกัน
<laughs> แล้วเดี๋ยวดูตรงไหน
ไอ อายุได้กันแล้วดูหนวดดูเครา
หรือว่า <laughs> ดูตรงไหนว่าคนเนี้ย
เขา
มันมีแววหรือว่า มันน่าสนับสนุนอะไรเงี้ย
พวกนี้เขาแล้วทุกตัวเขาเขาเป็นตัวใช่ทั้งนั้น พอเล่นมาพูดมา จะเดินจะ
อย่าเสียงสั่นดิพูดดีๆ
ประมา
<laughs>
ใช่ทั้งนั้นยัง
เฮ้ยทำเป็นตลกใหม่
อ๋อพี่จะขาดโอกาสใช่ไหม
ยังดูโทแล้วโทแรกเนี่ยรู้แต่มันขาดโอกาส
อืมครับ
ขอเสียงหน่อยร้องเพลงเพราะๆมีลูกคอด้วย
พอป โอมจะเป่ากระถา มา เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
คือทุกคน
ขอ
มีโอกาสแต่ขาดแค่ขาดโอกาสใช่ไหม
ขอขอพี่
ขาดโอกาสพอได้โอกาสเขาก็ไปกันเลยเห็นไหม
ขอพี่รักพิษณุโลก
อืม
โอ้ย โอ้ย พี่เด๋อบรมครูครูบาอาจารย์นะ
งาน งานวันเกิดไอไอ
ชูศรี
ไม่ไม่ไม่ใช่สิไม่เกิดไอ
ชูศรีชูศรีไอ้เมียชูศรี
ไอไอปอไอปอ
เออ
งานวันเกิดไอปอมากระซิบมา
ฮาฮากันทั้งงาน
มากระซิบบอกกระซิบบอกผมบอยเลยเดี๋ยวไม่ค่อยฟังนะกูร้องพิษรักพิษณุโลกเลยสุดยอด
แต่แต่แต่ร้องว่า
เออ
และและและเหลือเขาก็ปูซะแหมเศร้าเลยนะปูเศร้าเลยคิดถึงคิดถึงสีหนุ่มคิดถึง พอขึ้นดนตรีมาก็
เออและอบรมน้องๆตลกเลยดิ
อ๋อ
คำหยาบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกไม่ไม่หยาบนะครับ
ไม่อยากไม่อยาก
อ่าคือรุ่นนี้แล้วก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคล
ไม่รู้งานเลยแบบทิ้งตัว
เออเขามีอะไรให้เราฟัง
เขามีอะไรให้ดูดูให้เราเล่นก็ก็ควรจะหยิบควรจะเล่น
เออ
แต่ถ้ามึงอายุยังไม่ถึงก็อย่าเสือกเล่นแบบนี้
ตัวเขา เอ้เหลือเขาก็ปู
เออ
นะ
แบบอย่างเศร้าเลยว่า
เออเออ
อ่าถูกต้อง
เออเขาเป็นคนบอก
แล้ว
<laughs>
แต่ถ้านักร้องคนนี้ร้องนะ
อายุไม่ได้เล่นไม่ได้
บารมีไม่ถึง
ไม่มีบารมีไม่ได้อ่ะ
บางทีอายุได้แล้วก็ไม่ควรเล่น
แล้วดนตรีแม่งมาเพราะ
ไม่ควร ต้องดูสถานที่และโอกาส
ดนตรีจริงๆเลยอ่ะดนตรีจริงๆเลย
แต่เนี่ยงานศพกูก็ว่าไม่ควรเล่นนะ
แล้วผมอยู่บนเวทีกับตัวปูอยู่บนเวทีอ่ะโอ้โหผมหงายท้องเลย
ตายแล้วตาย
หงายท้องเลยแบบโอ้โหแบบตายเลย
ไม่นะครับเป็นคนที่ซนเนี่ยพี่เด๋อซน
แฟน แฟน
เมื่อเขาเขาลามกเขาลามก
แฟนไอ้ส้ม แฟนไอ้ส้มมากากเลย
เขาคนลามก
แต่คณะแต่คณะกล้วยเขาไม่หยาบเลยแล้วกล้วยเรียบร้อย
วันเกิด วันเกิด
นักกล้วยนี่เรียบร้อยเล่น
เขาไม่ไม่อยากพี่กล้วยไม่อยาก
ไม่มีหยาบคาย
เขามาเขามาจากไอ้นี่ไงฮะเขามาจากเอ่อพี่ดูดอกกระโดน
อ๋อคณะนี้เรียบร้อยมาก
เออพี่ดูดอกกระโดนนี่โอ้โหต้องพูด
ชุดต้องชุดต้องดีแต่งกาย
ต้องพูดสามีภรรยาไปพูดผัวพูดเมียไม่ได้
เออ
เออต้องถามเขานี่ถามเขา
ได้รางวัลเนี่ยคณะพี่ดูได้รางวัลตลอดเลย
ได้วันไม่แบ่งกูด้วย
<laughs>
ได้โล่ได้โล่อาจจะแบ่งสักครึ่งนึงก็ไม่แบ่ง
ไม่ไปไปเผลอพูดอะไรเข้าที่พี่ดูเคืองมากเลยอ่ะ
ก็เลยก็เลยติด
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่ดูเคืองมากเลย
ห้ามพี่หนูนี่ห้ามหยาบเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้เลยก็จริงๆเป็นเรื่องดีอะนะมัน
เลยติดแกติดสุภาพ
อืม
เหมือนเด็กๆดูได้ผู้ใหญ่ดู
แต่งตัวต้องสะอาดเรียบร้อยเออ
ถูกต้องใส่สูทผูกไทยผัวเมียทะเลาะกันแทบตายยังยังเธอฉันอยู่เลย
อืม <laughs>
เธอมาแย่งผัวฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ก็ดีนะ
วันนั้นไปเผลอพูดแกไม่อยู่ไปแกไปอเมริกากับพี่เด๋อนี่แหละ พอไปเผลอพูดกับไอ้สีบานสีบานแต่งหญิงเลยบอกเฮ้ยสวยจริงเลยเรา เราไปเช่าโรงแรมเลียกันไหม
โดนเลย
โดนกลับมา
กลับมาโทษ
ไม่คุยกูเจ็ดวัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ขยี้ผมอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คน
โอ้ยเจองี้ตายเลยไม่พูดไม่คุยแน่
คือเราก็บอกให้รู้ได้ไง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
คุณสอนผู้จัดการโทรไปบอกเลย
ไอ้เหี้ยนั่นก็แหม ต้องโทรไปบอก
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่โทรข้ามประเทศเลย
ไม่พี่พี่ดูนี่เขาเรียบร้อยมาตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่เด๋อแล้ว
ใช่
เออเป็นเด๋อดูดีดอนแดงเนี่ยเออเขาเรียบร้อยมาตั้งแต่นั้นแล้วเขาแต่งตัวใส่สูท
อืม แล้วทำไม คนนี้ไม่เรียบร้อยแล้วทำไมคนนี้หยาบคายอ่ะ
โอ้ยคนนี้เขาเขาสันดาน
<laughs>
สันดานสันดอนนะขุดได้นี่สันดาน
พูดไม่ได้แล้วดูมันเลยไอ้เหี้ย
นะฮะ
ไม่กล้าว่าตลกรุ่นใหญ่เลย
โอ้ยรุ่นครูบาอาจารย์เมาเข้าไปก็เพื่อนกัน
ไม่นั่นเลยต้องกราบเท้าหนีเลย
เออ
ไม่กราบ
กราบเท้าเลย
จะให้กราบเท้าไม่เล่นมุกเดี๋ยวไฟระเบิด
เออ
ตาที่สามนะตาที่สามจะให้เปิด
พอพอลืมตาแล้วก็ระเบิดทั้งโลก
<laughs> พี่อยู่กับปูกี่ปีแล้วอ่า
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ดี
จากใจจากใจจากใจอยากจะ
ก็ดีก็อยู่ก็แบบ จากใจถ้าไม่ดีก็คงไม่อยู่มาถึงยี่สิบกว่าปีหรอก
เขาดียังไงพี่
ก็ดีทุกอย่างนะสำหรับเรา ก็ไม่มีอะไร ผิดพลาดอะไร
อายุห่างกันมากเลยนะอืม
แต่เราเข้าใจกัน อยู่ด้วยความเข้าใจกันก็โอเคไม่มีอะไร
แล้วพี่เป็นคนชอบทำอาหารด้วย
ก็ทำเดี๋ยวนี้เขาก็ทำ ดู YouTube เดี๋ยวนี้ก่อนนี้ผมทำให้เขากินแต่เดี๋ยวนี้เขาต้องทำให้ผมกิน
พี่ชอบกินอะไร หรือพี่กินอะไรก็ได้
ผมมันง่ายๆอ่ะ นิดเดียวก็อิ่มแล้วผมกินอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่ของเขาต้องทำของเขากิน เขาจะดู YouTube ไง
อืม
YouTube ก็ทำแมน นี้เราก็เลยเป็น คิว ซี ชิมให้ตลอดเลย
เคยมีช่วงลำบากชีวิตไหม
ไม่มีนะ
ชีชีวิตราบรื่นใช่ไหม
มันก็ราบรื่นมาช่วงชีวิตลำบากเราก็ไม่คิดว่าเอามาเป็นลำบาก
อืม
อันไหนลำบาก อันไหนที่ว่าขั้นลำบากอ่ะ
เอ้ยไอ้ไอ้แพ็กลิงก์หรือเพนลิงก์โฟนหรือเพจอันนั้นอันนั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่
ที่ยังจีบกันอยู่สมัยนั้นน่ะ
ยังอยู่
ไม่เก็บอยู่เหรอพี่
เก็บอยู่
เฮ้ย สองอันหรืออันเดียว
อันเดียวแต่ของเขาของเขาไม่เก็บแล้ว
ของเขา แต่พี่เก็บอยู่
เก็บอยู่ก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละเดี๋ยววันหลังจะค้นให้ แล้วจะส่งไลน์ไปให้ดู นะ
สิ่งหนึ่งที่ ที่เหลือจะพูดกับปูบ่อยๆผมรักคุณและผมรักคุณลุยและ
เนี่ยไอ้ตีมา
หอมหอมหอม
แต่ก็ต้องต้องหอมทุกครั้งเฮ้ยจริงอะเฮ้ย
ดูกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ กำลังกำลังพูดถึง ปูกับพี่เด๋ออยู่
พูดมามามาใหม่อ่ะ
คู่นี้เป็นยังไงแบบ
อ๋อคู่นี้น่ารักครับ
เอาไม่
เราไม่กล้าบอกเรา
เขาอามเขาให้อาม
ให้อำเหรอน่ารักครับไงก็น่ารักอำไม่ได้ครับคู่นี้
โอ้ใช่ เอาลูกศิษย์ก้นกุฏิ
อำไม่ได้อำไม่มีเรื่องอะไรอำจริง
ๆนี่แต่มันไม่กล้าหรอก
แล้วกล้วยแล้วกล้วยคู่นี้
โอ้น่ารักครับ
ไม่ใหม่อิจฉาไหมไม่ใหม่
อิจฉามาก โอ้ยคือคุณปูเขาเป็นดาราพี่เด๋อเป็นตลกไม่นึกว่าเขาจะมาปิ้งกันไง
แล้วรู้เขาจีบไหมจีบกันยังไง
เขาจัดมาสวรรค์เขาจัดมา
ใช่สวรรค์เขาจัดมาแต่ว่าจริงๆก็รู้แหละเพราะว่าถ่ายละครอยู่คนละสตูเพราะเราถ่ายห้าห้าห้าเราถ่ายบ้านไร่ชายทุ่งอีกสตูนึงก็รู้ว่า เขาปิ้งกันอยู่แหละ แต่เขาก็บอกว่าสวรรค์เขาจัดมาก็โอเค
เอ๊ะเรียกเขาอี้ไม่ต้องตัวเดี๋ยวพี่น้องว่าจะเจอมึงเนี่ย
สบายดีนะ
สบายดีนะ
โอ้นั่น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 ไปพ่อแล้ว
บ้าก็โคโคโค
เฮ้ยก็แพ้ไม่ทัน
ตามพ่อไป เอาเลย